เศร้าให้หาย
ธกสสาขาดอนเจดีย์ยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้พวกเรามี Big Cleaning Day กันนะฮะ ขอแนะนำตัวสมาชิกก่อนเลยนะครับ อิ๋วนะครับ เฟิร์น ขวัญ ไอซ์ และนี่นะครับตัวผมเองนะ เกื้อนะครับ
เสียงลมพัดพาหัวใจให้กลับมา
หลังจากที่สะสมกันมานานนะครับ ก็ได้เวลาสะสางสักทีนะครับ
ไม่ต้องมีใคร ฉันก็ยืนได้ โลกนี้ยังมีที่ให้ใจได้บิน เมื่อมี
กิจกรรมห้าสอนะครับ
มีทะเลและภูเขารออยู่ข้างหน้า ถึงเวลาทิ้ง
บางทีเนี่ยภารกิจธนาคารเยอะมากนะครับ กว่าจะได้มีเวลามาเก็บของเนี่ยนานๆทีเลยนะครับ วันนี้เป็นโอกาสที่ดีเลยนะครับ ที่ทุกคนพร้อมใจกันที่จะมาร่วมกิจกรรมกันตรงนี้นะฮะ ก่อนอื่นเลยเราจัดการห้องเล็กก่อนนะครับ โดยการรื้อออกมาทั้งหมดนะครับ แล้วก็จัดสรรปันส่วน คัดเลือกเอกสารที่สำคัญและก็ไม่สำคัญออกกัน ออกจากกันนะครับ
ให้ใจได้เจอแสงสว่างไหม ออกไปสู่โลกกว้างเปิดใจให้เต็มที่
ห้าสอง
ทุกคนเหนื่อยกันมากนะครับ แต่ก็ยังสู้กันอยู่นะครับ ในที่สุดนะครับ ห้องเล็กก็เสร็จจนได้ ก่อนอาหารเที่ยงนะ
ปล่อยใจดวงนี้ไปตามฝัน โอ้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 
อ่ะเราจะยกอันนี้ไปเป็นเป็นการวางศิลาฤกษ์ของการเก็บยกน้ำหนักทั้งหมดนะกับ ทุกคนทำเหมือนว่ามันหนักมากจริงๆมันไม่
ฉันเคยรักและเคยผิดหวัง จนคิดว่าชีวิตคงไม่มีทางไป ยืนอยู่ในความเหงา
โอเคเป็นการเริ่มต้นที่ดี
ทุกวันผ่านไป คิดว่าพรุ่งนี้
ขอให้มันดีจริงๆนะครับ ผมว่านะครับทีมเวิร์กที่ดีเนี่ยทำอะไรก็สำเร็จนะฮะ
แต่ไม่ใช่ว่าเราต้องเสียตัวตนและความสุขของเราสักนิด ฉันเริ่มเข้าใจ ว่ามันยังมีแสง ยังมีวันใหม่
เจ็ดชั่วโมงผ่านไปนะครับ ในที่สุด
โลกกว้าง
ในที่สุดก็เสร็จจนได้นะ
ห้าสองเราหมดแรงจ้า
ข้างในนั้นนั้นแค่ฉันกับใจที่
เออ
ทิ้งความเศร้าไว้ข้างทางให้ใจได้หายดีใช้ชีวิตให้เต็มที่ปล่อยใจดวงนี้ไปตามฝัน
ตอนนี้ เฮ้ยเราก็ ใจ
เสียงลมพัดพ หัวใจให้กลับมา เดินทางไกลไปตามฝันของเรา ไม่ต้องมีใคร ฉันก็ยืนได้ โลกนี้ยังมีที่ใจได้บิน
เอกสารข้างหลังนั่นน่ะ เตรียมทิ้งหมดเลยนะครับทุกคน
เขารออยู่ข้างหน้า ถึงเวลาทิ้งความเศร้าให้หาย
มีพื้นที่จัดเก็บเพิ่มขึ้นมากมายเลยนะฮะ หลังจากการจัดห้าสอครั้งนี้นะครับ ทีมงานทุกคนภูมิใจกันมากนะ
ทิ้งความเศร้าไว้ข้างทางให้ใจได้หายดีใช้
ในที่สุดวันนี้ก็เสร็จจนได้นะครับ ดูจากสภาพแต่ละคนนะ กิจกรรมห้าสอนะครับ
เสียงลมพัดพาหัวใจให้กลับมา
ธกส.สาขาดอนเจดีย์นะครับ ขอขอบคุณนะครับทุกคน
ไม่ต้องมีใคร
แล้วเจอกันคราวหน้า สวัสดีครับ
นี้ยังมีที่ให้ใจได้บิน เมื่อ